หน่วยที่ ห้า หลักกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชน การแบ่งประเภทของกฎหมายโดยใช้การแบ่งกฎหมายโดยฐานะและความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนจะแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ กฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชน หลักกฎหมายเอกชนจะกล่าวในสี่หัวข้อคือ ความหมาย ลักษณะ หลักการ และประเภทของกฎหมายเอกชน ความหมายของกฎหมายเอกชน กฎหมายเอกชนหรือ Private Law หมายถึง กฎหมายที่วางระเบียบความเกี่ยวพันระหว่างเอกชนกับเอกชน หรือระหว่างเอกชนกับรัฐ ในฐานะที่รัฐดำเนินการอย่างเอกชน เกี่ยวกับสถานภาพของบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ของเอกชน รวมทั้งวางระเบียบเกี่ยวกับทรัพย์สินของเอกชน เช่น กฎหมายแพ่งและกฎหมายพาณิชย์ ลักษณะของกฎหมายเอกชน วัตถุประสงค์ของกฎหมายเอกชนเพื่อวางระเบียบบังคับเกี่ยวพันระหว่างเอกชนกับเอกชน ซึ่งมีฐานะทางกฎหมายทัดเทียมกัน นิติสัมพันธ์หรือฐานะของผู้เกี่ยวข้องของกฎหมายเอกชน เอกชนทั้งหลายมีฐานะทางกฎหมายเท่าเทียมกัน รูปแบบของกฎหมายเอกชน กฎหมายเอกชนมีรูปแบบที่ยืดหยุ่นหรือ flexible ไม่เป็นบทบังคับเคร่งครัดนัก เช่น ยอมให้ผู้เกี่ยวข้องทำความตกลง ยกเว้นกฎหมายได้ และการตีความก็ไม่เคร่งครัด การอุดช่องว่างกฎหมายก็ยืดหยุ่น ยอมให้ใช้กฎหมายใกล้เคียงได้ หรือใช้หลักกฎหมายทั่วไปได้ หลักการของกฎหมายเอกชน กฎหมายเอกชนมีหลักการสองประการคือหลักความเสมอภาค และหลักความยินยอม หลักความเสมอภาค เอกชนแต่ละฝ่ายในการผูกนิติสัมพันธ์กันด้วยหลักความเสมอภาค หากมีปัญหาข้อวิพาทขึ้นสู่ศาลก็จะใช้วิธีพิจารณาความซึ่งเคารพหลักความเสมอภาค โดยใช้ระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหาคือ ผู้ฟ้องคดีมีภาระพิสูจน์ให้ศาลเชื่อว่าผู้ถูกฟ้องกระทำผิดจริงตามที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้าง หากพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็จะยกฟ้อง เป็นกระบวนการพิจารณาในศาลยุติธรรม หลักความยินยอม บุคคลในฐานะที่เป็นปัจเจกชนมีอำนาจอิสระซึ่งเป็นอำนาจของเอกชน หรือมีเสรีภาพที่จะกำหนดขอบเขตในทางกฎหมายของตนเองอย่างไรก็ได้ตามที่ต้องการและเห็นสมควร แต่อิสรภาพดังกล่าวต้องมีขอบเขตเช่นกัน ขอบเขตหรือข้อจำกัดนั้นเกิดจากเสรีภาพของบุคคลอื่น หรือกฎหมายอันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน เสรีภาพของบุคคลอื่นคือใช้สิทธิของตนเองได้แต่จะไปกระทบสิทธิของบุคคลอื่นไม่ได้ กฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน เช่น เอกชนจะทำสัญญาต่อกันที่มีลักษณะเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมตามพระราชบัญญัติว่าด้วยสัญญาที่ไม่เป็นธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่ได้ ประเภทของกฎหมายเอกชน กฎหมายเอกชนแบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ กฎหมายแพ่ง กฎหมายพาณิชย์ และกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายแพ่งเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ของบุคคลตามกฎหมายตั้งแต่เกิดจนตาย กฎหมายพาณิชย์เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยด้านธุรกิจ เช่น ซื้อขาย เช่าทรัพย์ เช่าซื้อ เป็นต้น กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เป็นกฎหมายที่กล่าวถึงกระบวนการนำคดีขึ้นสู่ศาลเมื่อมีการโต้แย้งสิทธิและหน้าที่ต่อกันของเอกชนต่อเอกชน กฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนก็จะพูดในสี่หัวข้อเช่นเดียวกับกฎหมายเอกชน ได้แก่ความหมาย ลักษณะ หลักการ และประเภทของกฎหมายเอกมหาชน ความหมายของกฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนหรือ Public Law หมายถึง กฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐหรือหน่วยงานของรัฐกับราษฎร ในฐานะที่รัฐเป็นฝ่ายปกครอง หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือในฐานะที่รัฐมีอำนาจเหนือราษฎร ลักษณะของกฎหมายมหาชน วัตถุประสงค์ของกฎหมายมหาชนก็เพื่อวางระเบียบบังคับเกี่ยวพันระหว่างรัฐกับเอกชน ระเบียบบังคับเกี่ยวพันดังกล่าวได้แก่ระเบียบว่าด้วยการใช้อำนาจอธิปไตย การจัดระเบียบองค์การฝ่ายปกครอง การดำเนินบริการสาธารณะ เป็นต้น นิติสัมพันธ์หรือฐานะของผู้ที่เกี่ยวข้องของกฎหมายมหาชน รัฐมีฐานะสูงกว่าเอกชน เพราะรัฐเป็นที่รวมของเอกชนทั้งหลายเป็นสังคม และเป็นผู้ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสาธารณประโยชน์ รัฐจึงมีอำนาจบังคับเอาแก่เอกชนได้ในขอบเขตของกฎหมาย หากเกินเลยขอบเขตของกฎหมายก็ให้เอกชนร้องเรียนหรือฟ้องร้องได้ อำนาจบังคับของรัฐเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฟ้องศาลก็ได้ เช่น ตำรวจมีอำนาจจับโจรผู้ร้าย หรืออำนาจของรัฐเกิดขึ้นโดยเอกชนร้องขอก็ได้ เช่น การบังคับทางแพ่ง รูปแบบของกฎหมาย กฎหมายมหาชนมีรูปแบบที่เคร่งครัดหรือ rigid บทบัญญัติที่มีเป็นบทบัญญัติที่เป็นการบังคับจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์และการตีความกฎหมายก็เคร่งครัดด้วย หลักการของกฎหมายมหาชนก็จะตรงข้ามกับหลักการของกฎหมายเอกชนดังนี้ กฎหมายมหาชนนั้นใช้บังคับกับความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนฝ่ายหนึ่งกับรัฐ หน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทั้งสองฝ่ายอยู่ในฐานะที่ไม่เท่าเทียมกัน เนื่องจากเอกชนดูแลรักษาผลประโยชน์ของส่วนตัว ส่วนรัฐ หน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องดูแลรักษาประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์สาธารณะ รัฐ หน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีอำนาจที่จะบังคับเอกชนได้ โดยที่ไม่ต้องได้รับความยินยอมจากเอกชน วิธีพิจารณาความก็ใช้ระบบไต่สวน ซึ่งกำหนดให้ศาลมีบทบาทสำคัญในการแสวงหาข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานที่จำเป็นในการตัดสินคดี ระบบไต่สวนเป็นระบบการพิจารณาคดีในศาลปกครองหรือศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้น ประเภทของกฎหมายมหาชนแบ่งออกเป็นสองประเภท คือกฎหมายมหาชนโดยแท้กับกฎหมายมหาชนที่จัดเพิ่มใหม่ กฎหมายมหาชนโดยแท้ก็คือรัฐธรรมนูญ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ กฎหมายปกครอง กฎหมายการคลัง ส่วนกฎหมายมหาชนที่จัดเพิ่มใหม่ก็มี กฎหมายอาญา กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายว่าด้วยพระธรรมนูญศาลยุติธรรม และกฎหมายเศรษฐกิจ กฎหมายมหาชนโดยแท้ รัฐธรรมนูญกำหนดระเบียบการปกครองของรัฐในทางการเมือง โดยกำหนดโครงสร้างของรัฐ ระบอบการปกครอง การใช้อำนาจอธิปไตย และการดำเนินงานของสถาบันสูงสุดของรัฐที่ใช้อำนาจอธิปไตย กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายที่มีได้เฉพาะที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้มีเท่านั้น เช่น พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง กฎหมายปกครอง เป็นกฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ที่รัฐ หน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนดขึ้นเพื่อใช้ในการปฏิบัติราชการ เช่น พระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนที่ดิน กฎหมายการคลัง เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับรายรับและรายจ่ายของรัฐ กฎหมายมหาชนที่จัดเพิ่มใหม่ กฎหมายอาญา เป็นกฎหมายที่กำหนดว่าการกระทำใดเป็นความผิดและมีโทษสถานใด กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เป็นกฎหมายที่กล่าวว่าด้วยกระบวนการนำผู้กระทำผิดขึ้นสู่การพิจารณาของศาล กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เป็นกฎหมายที่กล่าวถึงกระบวนการนำคดีขึ้นสู่ศาลเมื่อมีการโต้แย้งสิทธิและหน้าที่ต่อกันระหว่างเอกชนกับเอกชน กฎหมายว่าด้วยพระธรรมนูญศาลยุติธรรม เป็นกฎหมายที่วางระเบียบเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจหน้าที่ของศาลยุติธรรม รวมถึงการบริหารศาลยุติธรรม กฎหมายเศรษฐกิจ เป็นกฎหมายที่ควบคุมด้านเศรษฐกิจ เช่น ควบคุมด้านสัญญา เป็นต้น จบหน่วยที่ห้า